ฮะ กล้วยกินกล้วย กินกล้วยเร็ว ลูกไปไหนมาลูกไปไหนมา ลูกไปไหนมา น่ะ ใจดีเลยพี่น้อง ไล่กินของเลยครับ ก็สิไปแบ่งแต่เพื่อน เอาลูกอ่ะ ไปเที่ยวไกลเลยเหรอพาสาวไปเที่ยวไกลเลยเหรอหมูน้อยก็จะกินหมูน้อยก็จะกิน หมูน้อยหมูน้อยจะกินเยอะเลยหมูน้อยอ่ะ อ่ะหลิว อ่ะหลิวกินนี่หลิวกินกับแม่อ่ะลูกเออ หลิวกินกับแม่นะอ่ะลูกอ่ะ เฮ้ยลูกไปไหนมาไปกินอะไรมาไปกินหนอน มีคนแย่งไปแล้ว โอ้ยมีแต่คนแย่งกิน หมูน้อยก็จะกินนะหมูน้อย หมูน้อย อันนี้ผมชื่อหลิวครับ มื่อนี้อัน นั่น มาแม่ ไปกินข้าว มื่อนี้แม่บ่เห็นเมิดมือแม่ก็เลยไปตามหา น้ำหาลูกทั่วท้องหน้าพี่น้องเอ้ย ว่าแต่ลูกเสียไปใส่ ไปตามหาหลิว นะคะไปกินข้าวเนาะ เอาไปกินข้าวเร็ว มากินข้าวมา มาหลิวมา ย่านตัวนี้ หลิวมากินข้าวกับแม่เร็ว นี่หมูน้อย โอ้ย ฝนกระสิตก ครึมฟ้าครึมฝน อันนี้ยังไม่ค่ำเลยเด็กๆเดี๋ยวค่อยกินลูกเดี๋ยวค่อยกิน บักเหลียวมันย่านตัวนี้ ย่านไก่ตัวนี้พี่น้อง แม่ไปสิพาไปกินข้าว อันเสียแล้วว่าเป็นผู้พาผู้สาไปหากินอยู่แถวกอไผ่แม่กะ น้ำหา ตามหาหลิวตั้งนาน นึกว่าใครขโมยลูกแม่ไปเนาะ เนี่ย ยังพันในคำเนี่ยมันอยากกินข้าวกันเลยพี่น้อง ไอ้เหลียวมั่งให้เหลียวมั่งพ่อให้เหลียวมั่ง เหลียวไม่ใช่กินง่ายๆหรอกไอ้หมูน้อยน่ะชอบ กินกล้วย เอาเหลียวเร็วเหลียวเร็ว ย่านตัวนี้เนี่ยย่านตัวนี้ ย่านรุ่นนี้ ก็สิบ่คือหมู่ดอกเพิ่นก็สิกินหยังมันก็สิระวังอย่าของเพราะว่าเพิ่น เป็นลูกแม่เลี้ยง ก็สิบ่ค่อยสู้กับพวกหมู่เขาปานใดย่าน อันนี้แม่เลี้ยงเองน่ะมาย่านเขามาแม่มาลูก เอาแม่ช่วยเองแม่ช่วยเอง เอาอุ้มอุ้ม ขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับชมอาหลิวมาสวัสดีแล้ว